คุณเป็นคนหนึ่งไหมคะที่อยากประสบความสำเร็จในการเป็นเทรดเดอร์อยากมีอิสระทางการเงินอิสระในชีวิตอยากเกษียณในวัยที่อายุน้อยๆคุณเป็นแบบนั้นใช่ไหมคะเดี๋ยววันนี้ครูจะมาแฉอาชีพเทรดเดอร์ในมุมมองของคนที่เข้ามาใหม่เนี่ยนะคะยังไม่รู้เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรบ้างไปกัน อันดับแรกนะคะสิ่งที่คุณต้องรู้เลยก็คืออาชีพเทรดเดอร์เนี่ยมันไม่ได้สวยหรูอย่างที่คิดในหลายๆคนนะอาจจะไปเห็นเอ้ยเทรดเดอร์เนี่ยไปทำงานที่ไหนก็ได้ไปเทรดที่ไหนก็ได้ตามร้านกาแฟก็ได้จริงอยู่ว่าทำแบบนั้นได้แต่มันต้องผ่านการลงมือทำฝึกฝนอย่างหนักมาก่อนนะคะมันถึงจะสามารถไปเทรดที่อื่นได้โดยที่ไม่โดน stop หรือไม่ติดดอยนั่นเองเพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นมือใหม่อ่ะคุณจะทำแบบนั้นอ่ะโอกาสจะพลาดเยอะมากเพราะว่าอะไรเพราะว่าในการที่เราออกนอกสถานที่นะคะมันจะมีสิ่งเร้าเยอะแยะเนาะมันจะทำให้คุณเนี่ยไม่มีสมาธินั่นเองนอกจากไม่มีความรู้แล้วไม่มีสมาธิแล้วแล้วเราอ่ะก็ยังจะไม่มีกระจิตกระใจไปโฟกัสตรงนั้นด้วยนะคะคำแนะนำของครูก็คือครูอยากจะแนะนำว่าให้นักเรียนอ่ะฝึกฝนให้มันชำนาญก่อนแล้วเราจะรู้รู้ได้ไงว่ามันชำนาญก็คือเราซื้อทุกครั้งได้เงินทุกครั้งนั่นแหละถือว่าชำนาญแล้วนะคะถึงออกไปเทรดนอกสถานที่แล้วคุณก็จะได้เงินทุกที่มีอิสระทางด้านการเงินนั่นเองแล้วก็ข้อที่สองให้คุณรู้ไว้เลยนะว่าในการลงทุนครั้งแรกเนี่ยเงินของคุณอาจจะหายไปทั้งหมดครูไม่ได้พูดเล่นนะคะเพราะว่าเรายังไม่มีความรู้ใช่ไหมแล้วสิ่งที่เรานำมาลงทุนเนี่ยเราลงทุนในความไม่รู้นักเรียนอะไรก็แล้วแต่นะที่เราไม่รู้หรือรู้ไม่จริงนะคะสิ่งสิ่งนั้นมันมักจะหายไปเสมอมันมักจะล้มเหลวเสมอแต่ก็คือได้ความรู้กลับมาเพราะฉะนั้นสิ่งที่ครูจะบอกก็คือเวลาที่ลงทุนใหม่เนี่ยอย่าเพิ่งใช้เงินเยอะเนาะก็ถ้าเป็นนักล่าหุ้นซิ่งเนี่ยจะแนะนำให้เติมพอร์ตไม่เกิน สามหมื่น บาทแล้วรักษามันให้ได้นะคะเหมือนกฎของวอร์เรน บัฟเฟตต์ได้กล่าวไว้ว่ากฎข้อที่หนึ่งอย่าขาดทุนและกฎข้อที่สองก็คือย้อนกลับไปฟังกฎข้อที่หนึ่งใหม่โอเคไหมนะคะแล้วก็ข้อที่สามคุณจะไม่ยอมลงทุนในความรู้จนกว่าคุณจะหมดตัวหรือเกือบจะหมดตัวในหลายๆคนเนี่ยคล้ายๆกันคือเข้ามาในตลาดเนี่ยเออน้อยมากเลยนะคะที่จะลงทุนในความรู้ก่อนคือพอเสียใช่ไหมก็จะเอาเงินไม่ว่าจะเป็นโบนัสเงินเก็บเงินเกษียณเงินอะไรก็แล้วแต่ก็จะเอามาลงกับการซื้อขายแบบผิดๆซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆเพราะฉะนั้นครูจะบอกให้เลยนะทางลัดที่ดีที่สุดก็คือการลงทุนในความรู้ก่อนมันจะไม่เจ็บหนักนะคะเหมือนที่เพื่อนกล่าวเอาไว้เนาะ
ค่ะ
เราควรเรียนก่อน
เหมือนเราว่ายน้ำไม่เป็นใช่ไหมคะแล้วเรากระโดดน้ำเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วก็ข้อที่สี่คุณจะล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนวันหนึ่งคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันไม่ไหวแล้วฉันแบบฉันเหนื่อยกับการที่ฉันเนี่ยโดน stop และคุณจะอยากหาใครสักคนมาเป็นที่ปรึกษาของคุณคือมันเจ็บจนเจ็บไม่ไหวแล้วข้อนี้ก็คือคุณก็อยากจะหาใครสักคนแล้วเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันล้มเหลวจนไม่รู้จะล้มยังไงก็เลยอยากได้ที่ปรึกษาที่ดีนะคะแล้วก็ข้อที่ห้าคุณจะมาพูดคำว่า รู้งี้น่าจะเรียนก่อนเนาะรู้งี้คำว่ารู้งี้ของคุณอ่ะจะเยอะมากเลยนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าตั้งแต่การเริ่มต้นเนาะคุณจะเสียไปเยอะมากคุณจะเสียให้กับความไม่รู้ไปเยอะมากจนกระทั่งเงินคุณเนี่ยเกือบจะหมดหรือบางคนเนี่ยหมดไปเลยเออมันจะมีเรื่องเรื่องหนึ่งนะคะก็คือเออมีคนเนี่ยเติมพอร์ตมาสิบห้าล้านเนาะแล้วก็ขาดทุนไปครึ่งนึงนะคะแต่เผอิญว่าไปเลือกที่ปรึกษาผิดคนนะคะก็เลยอีกครึ่งนึงเนี่ยมันก็หายไปทั้งหมดเนาะครูจะสอนนักเรียนทุกคนเสมอนะคะให้จิตตั้งต้นเนี่ยเป็นคนซื่อสัตย์แล้วนักเรียนจะได้รับความซื่อสัตย์ตอบแทนคนมีศีลย่อมคู่กับคนมีศีลคนไม่มีศีลก็ย่อมคู่กับคนไม่มีศีลถ้าเราอยากจะทำให้อนาคตมันดีเราก็แค่ทำปัจจุบันให้มันดีนะคะอย่ามารู้งี้ทีหลังโอเคไหมแล้วเวลาที่นักเรียนได้รู้เคล็ดลับวิชาที่สุดยอดอะนักเรียนก็จะมีเงินเนี่ยเพื่อที่จะไปต่อยอดทำไมครูถึงบอกว่าให้ลงทุนน้อยๆเพราะว่าเวลาที่คุณเทรดเป็นแล้วคุณมีความแม่นยำในเทคนิคแล้วเนี่ยคุณจะได้มีเงินก้อนใหญ่ๆเนี่ยนะไปลงทุนแล้วคุณก็จะได้กำไรงอกเงยมาในเวลาอันรวดเร็วแต่แรกๆเนี่ยอาจจะช้าหน่อยนะคะเหมือนคำพูดของอับราฮัมลินคอล์นนะคะที่ได้กล่าวเอาไว้ว่าถ้าฉันมีเวลาในการตัดต้นไม้แปดชั่วโมงฉันจะใช้เวลาหกชั่วโมงในการลับขวานให้คมเพราะฉะนั้นเราใช้เวลาแค่สองชั่วโมงเนี่ยในการตัดต้นไม้ก็เพียงพอการเทรดก็เช่นเดียวกันคุณต้องลับขวานของคุณให้คมต้องพัฒนาความรู้ของคุณเนี่ยให้แม่นยำก่อนแล้วพอมันแม่นยำแล้วนะคุณก็ใช้เวลาน้อยๆนะคะในการเทรดครูจะบอกเสมอนะว่าการเทรดที่สุดยอดเนี่ยเวลาที่คุณรู้เทคนิคแล้วเนี่ยหนึ่งล้านหุ้นได้กำไรหนึ่งช่อง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง สตางค์เนี่ยก็ได้กำไร หนึ่งหมื่น บาทแล้วถ้าคุณซื้อหนึ่งล้านหุ้นสิบช่องก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ บาทเนี่ยคุณก็ได้กำไร หนึ่งแสน บาทแล้วนะแล้วในเวลาอันรวดเร็วด้วยไม่ถึงสิบห้านาทีหรือไม่ถึงห้านาทีด้วยซ้ำแต่สิ่งที่คุณต้องทำก็คือก็ต้องสะสมชั่วโมงบินมาก่อนต้องฝึกฝนให้เชี่ยวชาญและชำนาญก่อนแล้วถ้าใครนะคะที่อยากมีความรู้อยากลับขวานให้คมเนาะตอนนี้นะคะนักล่าหุ้นซิ่งเนี่ยมีหลักสูตรใหม่ที่ชื่อว่า Survivor Trade เป็นการเอาตัวรอดในตลาดใครที่อยากศึกษาเรื่อง Technical Analysis ไม่ว่าจะเป็นเทคนิค Breakout Buy on Dip Short Buy on Fact Short Buy on the Floor หรือแม้กระทั่ง Chart Pattern Pre-Open Trigger Bid Offer Graph Volume และ Indicator ครูได้รวบรวมไว้ในหลักสูตรใหม่ที่ชื่อว่า Survivor Trade เรียบร้อยแล้ว และถ้าใครสนใจนะคะที่จะเรียนกับนักล่าหุ้นซิ่งอยากจะเป็นนักล่าหุ้นซิ่งที่สามารถเอาตัวรอดในตลาดนี้ได้เนาะก็มาเจอกันกับหลักสูตรใหม่ของเรานะคะเรียนสดออนไลน์วันเสาร์อาทิตย์สองวันเต็มไม่ต้องเดินทางนะในราคาปกติ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทตอนนี้ครูมีโปรนะคะเฉพาะโปรเปิดตัวเนาะอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นและยังไม่พอนะครูยังมีคอร์สออนไลน์นะคะให้ดูย้อนหลังซ้ำได้ไม่จำกัดด้วยเผื่อใครเนาะที่เรียนแล้วแล้วก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยยังจำไม่ได้ก็สามารถกลับไปทบทวนได้ด้วยนะคะถ้าใครสนใจเนาะก็สามารถทักหาทีมงานได้ที่ ไลน์ at aftercap trader เนาะก่อนจากกันนะคะครูก็อยากฝากเอาไว้เนาะไม่ว่านักเรียนเนี่ยจะประกอบสัมมาอาชีพใดก็แล้วแต่หากคุณนะคะขาดความเป็นมืออาชีพในอาชีพนั้นคุณจะไม่มีทางเอาชนะคนที่เป็นมืออาชีพได้เลยเพราะว่าถ้าคุณอยากจะเป็นมืออาชีพคุณก็ต้องฝึกฝนลงมือทำดั่งมืออาชีพไม่มีคนที่ประสบความสำเร็จหรือเซียนหุ้นคนไหนนะที่ทำแบบขอไปทีฝึกแบบขอไปทีฝึกแบบงูงูปลาปลา แล้วจะประสบความสำเร็จในการเป็นเซียนหุ้น จะเอาชนะตลาดได้เนาะดังนั้นนะคะ ถ้าคุณอยากจะสำเร็จเหมือนมืออาชีพ คุณก็ต้องฝึกฝนลงมือทำแบบมืออาชีพ ถ้าคุณชอบคลิปสาระดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แชร์ และอย่าลืมแท็กคนที่คุณรักนะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย